หนุ่มๆอิจฉามันจ้องจะมา ลิ้มลอง อย่ามัวแต่เมานั่งกินเหล้าอย่าดอง ถ้าเพลอเลอไม่สอดส่องเดี๋ยวพวกแมวมองคว้าไป มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คใครโทรมา อย่าเอาหูไปนาแล้วอย่าเอาตาเงอไปได้ ได้เมียยังสาวโบราณละกล่าวอย่าไว้ใจ ควายไม่ล้อมคอกโบราณละบอกจะเสียใจ ถ้าถูกขโมยลักไป จะเอาควายไหน ไถ นา ผมได้เมียเด็กตามสเปค ต้องการแต่น่ารำคาญเพราะมีพวกมานะ คอยจ้อง หนุ่มๆมิจฉามันจ้องจะมา ลิ้มลอง อย่ามัวแต่เมานั่งกินเหล้าอย่าดองถ้าเพลอเลอไม่สอดส่องเดี๋ยวพวกแม่มองคว้า ไป มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คใครโทรมา อย่าเอาหูไปนะแล้วอย่าเอาตาเงอไปได้ ได้เมียยังสาวโบราณกล่าวอย่าไว้ใจ ควายไม่ล้อมคอกโบราณและบอกจะเสียใจ ถ้าถูกขโมยลักไป จะเอาควายไหน ไถ นา ขอบคุณครับ
คอยจองคอยจองคอยจอง
เอาเลยเชิญครับ
ว่ามา
ฮะไม่ ว่าสิ ให้โซบเอาผู้เดียว
น้ำเสียงเหมือนลิเกท่านหนึ่ง
น้องแพนทีนครับพาดไป
น้องเพชร
นะครับ
บาท
ฮะ ถามเพิ่นให้อย่างไรเนี่ย ให้เมื่อกี้ว่า
ที่มีคนเพชรบูรณ์ นะครับเดี๋ยว ก่อนที่ให้น้องโชว์ความสามารถอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ฟัง commentator ก่อน
ครับผม
นะครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อ
พ่อผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับผม
สายจวดครับ ไปใส่อีกแล้ว
ครับ น้อง อาชิศักดิ์ใช่ไหม นะครับมูลเก่าหรือน้องแพททีน อายุสิบเก้าปี โอ้ ยังเป็นหนุ่มยังแน่นอยู่
อยู่ซื่อๆบ่ได้ว่ะกินอย่างเดียว
ก็คงจะ วันแรกเนาะบนเวที
โอ้
เขาจะว่าเขาอ้วน
ประมาทนิดนึง
ห้ามทาย
ขึ้นตอนแรกร้องผิด
ก็เป็น
ลูกชิ้นจากใครนะ
จาก
นะครับแต่ไม่เป็นไรรอบสอง
จาก แม่
แม่แดง
ก็
แม่แดงขอบคุณทุกคนจากแม่แดงนะคะ
โทนเสียงกะถือว่าใช้ได้นะโอเค
ไปลองเพลิน
เต็มปาก
อยู่ดี
อยากได้ยินแต่เสียง
มาก
กินดี
ลำ ลำเป็นไหม เป็นกลอนลำอาจจะร้องเพลงร้องเพลงเป็นกลอนลำอ่ะ หรือในในรอบที่สองใช่ไหม
สมัครเลยจ้า
อ๋อรอบสอง
เพราะว่าตอนนี้ตื่นเต้นแล้วก็หิวข้าว
ต้องเอารูปบ่ค่ะ
ผู้ใดเจ้าดิ ค่อยดีค่ะ
เบาหวานขึ้น
สิมาสมัครออริชั่นค่ะ
นะครับผ่านไปน้องแผนที่
ออดิชั่นให้หยัง
มาจากเพชรบูรณ์
อ่านเพิ่นเอาเอาหลักฐานอย่างแน่จ้า
นักร้องจากภาคเหนือเนาะเพชรบูรณ์
หลักหนึ่งหนึ่งอันนี้
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวรอบสอง
ผัวจะคน หนึ่งผัวจะคน
ติดตาม
เก้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
คุณพ่อบอกว่า
อายุ
ยังเป็นหนุ่มยังแน่น
อายุเอ่อ
แต่ว่าความหนุ่มนี่เห็นอยู่แต่ว่าความแน่นเดี๋ยวดู
สิบห้า
ดูต่อ
แต่ยังไม่ได้บวช
อันนี้เชิญครูไอค่ะ คุณครูพงศวัสดิ์จากโรงเรียนนวลิน
มีบัตรสุทธิบ่ครับ
อ่ามีแต่บัตรผู้สูงอายุค่ะ
ศึกษา
เอาอะไรอีก
ปิ้ง
อ๋อมีอะไรให้ทำทำหมดค่ะ
ครับก่อนอื่นก็
อมลูกระเบิดก็ได้นะคะ
ขอสวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ทางบ้านนะครับทางไลฟ์สดแล้วก็ขอบคุณ
แต่ตอนนี้เอ่อก๊อฟเอ่อ ก็คือก๊อฟเอ่อ
พ่อ
เฮ้อเฮ้อ
ตกอับ
ผู้ใหญ่บ้านคุณแม่พรทีวีคุณย่า
เขา เอ่อ
เดี๋ยว
นะครับแล้วก็อาจารย์สอนศิลป์แล้วก็ทุกๆท่านนะครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่
ก๊อฟเองก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเงินใช้แล้วอ่ะ
อ๋อก๊อฟเหรอเนี่ย
ให้มา
อ๋อน้องก๊อฟที่
ชื่นชมดีกว่าเนาะ
ที่
อ๋
ไม่ใช่ว่าตัดสินนะครับมา
นั่นแหละ
อ
ชื่นชมนะครับการออดิชั่นในปีที่ห้าของเพชรลำเพลินนะครับซึ่ง ทุกๆปีนะครับก็จะให้โอกาสน้องๆนะครับที่จะได้มายืนบนเวทีลำเพลินนะครับซึ่งวันนี้น้อง
โอ้ยเดี๋ยวจะให้ของอย่างนี้
รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยโชคดีนะครับที่มีพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านเก่งในเรื่องของการปั้นศิลปินที่จะให้สง่างามนะครับหลายๆท่านที่ เป็นเพชรงามที่ถูกเจียระไนออกจากนี้ไปก็ล้วนแต่ จากฝีมือพ่อแม่ครูพ่อครูแม่ครูแล้วก็อาจารย์ที่ ท่านเก่งในเรื่องของการปั้นศิลปินสำหรับน้องแพนทีนนะครับสิบเก้าปี ดูองค์ประกอบภายนอก
น้องเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม
สูงหน้าตาดีอันนี้ผ่าน นะครับผ่านเลยเรื่องหน้าตาใส่ชุด
ชื่ออะไร
อ่า
ใส่ชุดเพชรข่อยคือสิรอเนาะแม่เนาะ
แพน
<laughs> หาเจ้าภาพตัดชุดเพชรเด้
ถึงเลขก้อนได้เนาะ
<laughs> เออผู้ใดแม่ปุ๊กลุกสิเอาไปสั่งกันคณะน้ำน้ำเตะ อันนี้คือหน้าตาผ่านครับสูงอายุสิบเก้าปีไม่น่าเชื่อว่าจะสูงแล้วก็หน้าตาจะได้ขนาดนี้อีกอีกถ้าเป็นหนุ่มอีกสักหน่อยนี่ก็คือเต็มเต็มดีมากใส่ชุดเพชรบนเวทีนี่สง่านะครับ แล้วก็เสียงนี่จะเอาลูกทุ่งหวานๆถ้าเป็นเหมาะกับเพลงโชว์นะแม่นะครับเป็นเพลงประกวดเพลงที่มีลูกเอื้อนที่ใช้ ความละเอียดในการร้องน้องอาจจะเหมาะกับเพลงใหญ่ๆเพลงโชว์ที่เกี่ยวกับ เพลงเปิดหัวเพลงโชว์เราในเรื่องของวาดท่าวาทศิลป์ที่องค์ประกอบของหมอลำเพลินมันไม่ใช่ว่าหล่อดี มันมันเขาคอนเซปต์อีสานก็คือว่า สายตาอ้อน ฟอนงาม ลำมวนชวนติดตามนี่คือเอกลักษณ์ของลำเพลินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้พ่อกับแม่มีโอกาสน้องต้องมาศึกษามาเรียนรู้ที่นี่อันนี้เปรียบเสมือนโรงเรียนลำเพลินมีพ่อครูแม่ครูฟ้อนลำเพลินฟ้อนจังไดมีการดีดขามีการ ทรายแอวทาสาวหน่อยเล่นน้ำทาอย่างซึ่งวันนี้ เอกลักษณ์ของหมอลำเพลินซึ่งเหลือไม่กี่วงนะครับในประเทศไทยรวมถึงคณะเพชรลำเพลินด้วยเราที่นี่เราเป็นโรงเรียน ลำเพลินก็ให้กำลังใจน้องๆครับมาจากเพชรบูรณ์เลยนะครับเป็นพระเอกลิเกหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ว่าเสียง
เคยเป็นครับเคยเป็นเมื่อปีที่แล้วครับ
เคยเป็นเมื่อปีที่แล้ว
อาจารย์เบกกี้ต้องเล่นเห็นข่อยจักบาทมันก็น่าข่อยคืออยากฟัง
เอา
อันนี้นึงว่าค่ะ
ลองลอง เอานิดหนึ่งเอาฟังนิดหนึ่ง เอาพูดทั้งข่างนี้จะเข้าหนึ่ง
กอด
โอ้ยของเพิ่น ของเพิ่นมันเป็นของเจ้าได้เดี๋ยวนี้
เมื่อแสงอุสา ฟ้า ส่อง สาดสีทอง เต็มทุ่ง เมื่อเกิดทางไกล จากกรุง มองเห็น โพดคง
ขอเสียงตบมือค่ะ เอาหน่อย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 
ว่าแล้ว
พ่อแล้ว
โหฟังไม่ผิดเพราะว่าเสียงแนวนี้อาจารย์เป็นหน้าที่ของอาจารย์ซอนะครับที่จะไปพัดปัดต่อ
แม่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แม่พรกำลังคิดแล้วจะโชว์เอ่อ เอ่อทศกัณฐ์ดีไหมนะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอามีลุ้นค่ะ ค่ะถ้า ร้องเพลงเมื่อกี้มีเมียเด็กเนาะถ้าหนูร้องเพลงมีเมียอ้วนเนี่ยรู้ ได้เข้ารอบเลย มีเมียอ้วนมันตัวเช็คเบาหวานและความดันมา
เคลียร์เขาจะของเบิด
ขอเสียงตบมือให้น้องเพนทีนค่ะ
ครับผม
ไปน้อง
น้องเพนทีน
สาหัวได้บ่เนาะ
เอา ยังบ่ยังบ่ได้คอมเมนต์อยู่
ฮะ
อ่ะเขาเขาเป็นสองคน